อุ๊บเบิ่งพี่น้องมาแล้วแอมอุ่นโฟซิกอุ่น
Boah,
อันนี้เป็นหนาเห็นบ่ใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเห็นบ่หนา
das ist auch sogar.
ชิงเก้นแล้วก็มีอันนี้ สวัสดีจ้ะพี่น้องปองปายมาเบิ่งเด้อเดี๋ยวอาตายใส่เบิ่ง เป็นพิซซ่าแบบอัตอัตโนมัติเนาะพี่น้องเนาะนี่ห่านเขาอันจ้ะอันนี้ก็เพิ่งมีมาได้ประมาณปีหนึ่งแหละเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะเดี๋ยวอาตายใส่เบิ่งเด้อว่าเฮ็ดจังได ความเย็ดเบียเบียเนมวัด
Mhm.
มันนี่ เนี่ย
Drücken.
ก็สิกดเห็นบ่มีหน้าจอยเฮาเลือกได้อจ้ะเด้อว่า เฮาสิเอาแนวใดพี่น้องเอาหน้าใดอันใดที่เฮาสิแบบนี่เขาเขียนไปขายหมายถึงเย็นถ้าเย็นก็หก หกยูโรหกสิบเนาะถ้าให้เขาเฮ็ดฮ้อนให้เจ็ดยูโรจ้ะมันก็เพิ่มมาแต่ละอย่างถ้ามันฮ้อนก็สี่สิบหรือห้าสิบเซนต์เนาะ อันนี้ เอาต่อยมักอันนี้เขาขายเบิดแล้วเอาไปเขาเขียนอุ่นวัด คิด
Mhm, auch ausverkauft.
วัดวินตูไมชัดแบบเช
Mir ist egal, such du dir eins aus.
น้อย ตู
Hier gibt's sogar mit Rucola.
ลูโคลา
Oder für, für Karl, sollen wir für Karl eine mitnehmen? Kann er heute Abend essen.
Ja, oder, oder, oder nehmen wir zwei, ja, okay. Da, ich habe noch Geld, guck. Komm, okay.
Was, was möchtest du?
Also, was nehmen? Für Kahn, die sind mit
Schinken mag er doch, gell?
Chicken und du?
Und was gibt's da? Schinken, ich glaube bestimmt Schinken, Salami.
King. Und oben, อันนี้เป็น
Noch besser.
พินไตในลิปลิงยะเนมมามิดพินไอนะโซเฮาก็สิกดแหละเด้อพี่น้องกดเอาเอสบัดนี้
Dann jetzt mal
บัดนี้เฮาก็สิมากด
eine.
เนี่ยนะ กดเขียนเอา
Hm, jetzt.
เบ้อ แล้วก็กดให้มันทำงานจ้ะ
Du willst ja zwei, gell?
เอ่อ eine oder und
Also willst du auch nur eine?
du hast zwei Stick, ich kann zwei.
Nee, ich habe nur eine gedrückt. Ich wollte vorhin.
Ja, ei, eine, eine.
Okay.
Genau. Und dann werde ich noch, ja.
Dann bezahlen.
โอเคจ้ะเพิ่นก็สิจ่ายเงินลงไปเด้อจ้ะเด้อ
Jetzt zeigt er hier nämlich,
เนี่ย แล้วนี่มันก็สิบอกว่า
wo du noch zahlen musst.
เฮา มันขาดเงินอยู่เท่าไหร่มองนี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง จ้ะจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิทานะมันทอนทอนเงินออกมาสิลึกเกตโอเด้อ
Aha.
เนี่ย
Ah,
ไม่
ah, okay.
เพิ่นบอกให้เฮาทาพี่น้อง
Kannst du so ein Gewinnspiel mitmachen, ne?
เนี่ย
Soll ich Nein, danke drücken oder für dich?
Ja, nein, danke. Aha. Wenn der nicht kommt, muss man noch mal.
Ja, jetzt raus.
มัน Ja,
Wie lange dauert
wie lang dauert ไหมเฮาก็ต้องทา
Drei Minuten.
ประมาณ wie lang อะ
Eigentlich angezeigt.
Ein Minuten oder เขา
Nee, ich glaube drei Minuten stand da oben drauf.
เขาบอกให้ทาสามนาทีพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นตู้อัตโนมัติสำหรับ เป็นพวกของดื่มจ้ะพี่น้องนี่จ้ะโอ้ยเห็นอาต้อยเนาะ <laughs> อาต้อยเช็ดหน้าต่างผึ่งแล้วพี่น้องมาเอาเบิ่ง นี่ได้อจ้ะ เฮาก็สิกดตอนมันละมันสิออกมาข้างล่างเลยจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ตู้
Hier steht es drei Minuten
ยะ ยะยะ นี่จ้ะ
und zwei Uhr dreißig Sekunden.
ขั้นอันนี่จ้ะพี่น้องถ้าเฮาเอาแบบที่ใบเขาอุ่นให้นะ กะสามสิบวินาทีมันก็ออกมาแล้วจ้ะแต่ถ้าแบบอุ่นให้ก็ต้องทาสามนาทีเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วล่ะประมาณนาทีหนึ่งจ้ะพี่น้องเนาะ จะพี่น้องอาต่อยเบิ่งไกลๆตู้เขาก็บ่ใหญ่เด้พี่น้องเขาตั้งมากก็โอเคอยู่ตู้นี่ก็ตีแล้วประมาณ เป็นแสนได้แสนยูโรอยู่ได้พี่น้องตู้เขาเนาะถ้าได้เบิดเขาก็มาเติมนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอาต่อยถ้ามันแล้วเดี๋ยวอาต่อยใส่เบิ่งว่ามันออกมาเป็นหน้าตาเป็นยังไงเนาะ นี่เบิ่งพี่น้องเขาก็สิบอกว่าเหลือจักนาทีเนาะตอนนี้เวลามันก็เดินไปละจ้ะเหลืออยู่ตรงนี้ได้จ้ะเด้อสองนาทีกว่าอาต่อยว่าดีนะแล้วถามว่าอร่อยบ่มันก็อร่อยพี่น้องคือเขาซื้ออยู่ห้านแหละจ้ะพอเขาจะเอามาเติมใหม่ซุมื้อถ้าเบิดเดี๋ยวเขาก็มาจากคนที่เขามีตู้นี่เขาสิแลนมาเถอะ สามชั่วโมงเขาสิมาที่นี่ดึงทางเจ้ะ
Hm, glaube ich.
เขาจะ เขาสิมาเติมใหม่เบิดเห็นบ่พี่น้องเขาสิบอกให้เบิดวิธีการกดแนวใดให้ถาเท่าใดเนาะเขาสิมีเวลาบอกให้แล้วก็จ่ายเงินมันง่ายได้อจ้ะละเสร็จแล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนพิซซ่ามันออกมามันก็สิออกออกมาลู่นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่หอมๆเขาสิมาเปลี่ยนทุกมื้อพี่น้องลางเทื่อมื้อหนึงสองเทื่อเขาสิมาเนาะจ้ะเนาะแล้วถ้าขายบ่เบิดของค้างขึ้นเขาสิบ่เก็บไว้เด้อพี่น้องรู้สึกว่า ทุกหกชั่วโมงนะเขาสิมาเอาของเก่าออกเลยแล้วก็เอาของใหม่มามาเติมนะพี่น้อง เดี๋ยวจ้ะเหลืออีก หนึ่งนาทีสิบเก้าวิจ้ะเดี๋ยวอาต่อยก็สิได้กินแล้วพี่น้องจ้ะเอามานับเวลากันแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสอง หนึ่ง ถามเบิ่งพี่น้อง
Sieht noch von vorne aus.
มันกำลังออกมาจ้ะ เขาเฮ็ดแล้วเดี๋ยวเขาก็สิใส่กล่องใส่หยังให้เฮาเด้อจ้ะเด้อ จะแฟที่กูเด้อ
Nee.
นี่พี่น้องเห็นบ่มันก็สิไหลออกมาแนวนี่จ้ะดึงออกมาใส่กล่องให้เฮาพร้อมพี่น้องเบิ่งนี่จ้ะหน้าตาพิซซ่าเฮาถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจอาต่อยนะเด้อพิซซ่าอัตโนอัตโนมัติเนาะพี่น้องเห็นบ่น่ากินบ่โอเคคลิปนี้อาต่อยลาไปแค่นี้ก็ละจ้ะหวัดดีจ้า